สีแดง
สีแดงเหรอครับป้าจำลอง
สีเขียวได้ทำ
อ่าวอลเลย์บอล
ชุดก็สี
สี
นะครับ
แดงเนาะ
แดง
เราจะแข่งกันหนึ่งเซต
อ่าป้าจำลองผมถามหน่อยใช้ครีมอะไรหน้าเด้งหน้าสวยจังเลย
ใครถึง
อ๋อใช้ครีม
ยี่สิบเอ็ดก่อนชนะ
ทีพีสกิน
นะครับ
อ๋อ
เป็นไงสบายดีบ่
สบายดีครับ
ใครถึง
คือ
สบายดี
ยี่สิบเอ็ดก่อนชนะมามาลงเลย
บ่แต่งเพลงให้ยายจากเธอเขาบอก
แต่งแต่งเดี๋ยวจะส่งมาให้
โอ้เดี๋ยวแนะนำต้นอ้อนี่
ต้น
นี่
อ่านักกีฬา
อ้อ
ต้นอ้อ
สีเขียว
ไป
อ๋อเดี๋ยวจะโอ้ป้าจำลองจะพามาดู
เอา มาเลยมาเลย
ต้นอ้อ
นี่
เรียงแถวเลยครับเรียงแถวเลย
ต้นอ้อคะ นี่สโหน
เออมาครับ
สวัสดีครับสวัสดี
เชิญครับเชิญครับ
แต่งเพลง
ครับ โตโต้สโนแย้มครับ
นักกีฬาสีเขียว
อืม
นะครับ
เนี่ย
สีแดงสีแดงมาสีแดง
โตโต้สโนแย้มก็แต่งเพลงให้บ้านกกอกหลายเพลงหลายเพลง
กองเชียร์บอนนุอันนี้บอนนุลีอาค่ะ
อ่า
สวัสดีคร
บอล
อั
ับ
ไอ
นนั้นก็ต้าลีอา
สวัสดีครับเคยได้ยินชื่อครับเคยได้ยินชื่อ
นี่
เคยได้ยินชื่อสวัสดีครับ
บ่มีแต่
อันนี้ก็คนสวยของบ้านกกอกนะครับ แม่จันหอม
ต้องไปจนได้
ตั้งแต่ตั้งแต่
อุตส่าห์ดึง
ครับ
ลุงไม่มีผาเนาะเราคบกันเนาะ
ไว้นะ
ครับตั้งแต่ไม่มีอะไร
มานั่งร้อง
กีฬา
เลยเนาะ
เพลง
วอลเลย์บอลนะครับสี
ครับ
นั่งร้องเพลงนอนลมหนาว
แดง สามคน อ่ะเดี๋ยว
เนาะ
ครับ
เดี๋ยว
ค่อยก็คิดถึงเจ้าเสมอเด้อบ่เคยเปลี่ยนแปลง
คิดถึงอยู่เนาะ
เดี๋ยว
ได้
คิดถึงอยู่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยก่อน
อ่าคิดถึง
อ่า
เพลงป้าจำลองก็จะ
ผู้จัด เดี๋ยวมีประสบการณ์
เอ่อเร็วๆ
เดี๋ยว
แล้วนะ
นี้เร็วๆนี้
เดี๋ยวให้อ้อมา
จำไว้นะ
พอส่งเนื้อมาให้เดี๋ยวให้อ้อเขา
ครับ
เออ
ฝึกให้
อ๋
เพราะว่าแม่อยู่กับ
เออ
อ
อ้ออยู่
โอเคนะ
โอเค
ครับ
อย่าพลาดอีกนะห้ามพลาดนะ
อ
เตือนแล้วนะ
ม
จริงสมัยนั้นแม่ก็ไม่มีบ้านมีช่อง
เดี๋ยวเออเรียกกรรมการประชุมด่วนเฮ้ยเฮ้ยกรรมการเฮ้ย
ตอนนี้ก็เข้าไปดูบ้านแม่เด้อแม่
ครับ
เฮ้ยกรรมการเฮ้ยมา
ก็พยายาม
โอ้ยสุดยอดเลยสุดยอดเลย
มาประชุม มาประชุมกรรมการกรรมการเฮ้ยเฮ้ยมาประชุมเฮ้ยกรรมการมา
เห็นอยู่บ่ ย่าถ่ายให้เบิ่งนะเห็นอยู่บ่
ยังไม่ได้เข้าไปดูเลยยังไม่ดู
เฮ้ยมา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 
แน่ เจ้าต้องเข้าไปเบิ่งแม่
เอ่อขออนุญาตนะ
อ่าคอยยังเข้าไปเบิ่งเจ้าอยู่
หัวหน้าทีมครับดูดูทีมของตัวเองไปก่อน
ขอบคุณครับป้าจำลอง
เออ
เฮ้ย
เนี่ย
คอย
กรรมการเฮ้ย
ป้าจำลองก็เป็นหนึ่งในเอฟซี
ก็ไปเบิ่งว่าเจ้าอยู่ที่ใดเชียงใหม่อยู่ที่ใดน่ะคอยก็เข้าไปเบิ่ง
ชำเลือง เออมันมีคนหนึ่งเสื้อสีขาวๆอ่ะสีขาวๆเห็นไหม
เนาะเนาะครับป้าจำลอง
เออ นะรู้นะว่าต้องเป่ายังไงนะ
ภูอันเนี้ยภูที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยเขาเรียกภูอะไรป้าจำลอง
เออ รู้ใช่ไหมว่าต้องเป่ายังไง
อ๋ออันนี้นะภูภูเหล็กไฟ
เราต้องเป่ายังไงครับ
อันนี้ภูเหล็กไฟเหรอครับ
จ้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ยายชี้ปะเนี่ย
อันนี้คือภูเหล็กไฟ
อันนี้นะภูประพัง
ภูอะไรนะครับ
อ่าเรายังยืนยันว่าเราเป็นกลาง
ภูป่าพาง
ภูป่าพาง
นะครับเรายังยืนยันว่าเราจะเป็นกลาง
ภูป่าพาง
อ๋อภูป่าพาง
ใดๆก็ตาม
อันนั้นก็ภูเทิงหัว
ถ้าลงเป่า
ภูเทิงหัว
เออบ้านกวนบุญ
อ๋อ
ถ้าออกเป่า
อันอันตรงนู้นก็ภูสาร
ถ้าลงเป่า
อันนั้นก็ภูผาแอก
อ๋อ
ถ้าสีเขียวตีออกต้องเป่าลง
นี่ภูผาแอกจะจะมาตรงนี้
โอเค
อ๋อจะ
จากนู้นมา
ตามนั้น
มาตรงนี้ครับ
นี่ แล้วไปนู้นก็ภูหลวง
โอเค อยู่เพลง
ภูหลวง
ตรงนู้นอ่ะ
ผมเพลงนะเออ
แล้วตรง
อ๋อ
โอเค
ที่เห็นนู่นก็ภูกระโลนนู่น
เดี๋ยวดูนักกีฬา
ภูอะไรนะครับ
นักกีฬาสีเขียวผู้ชายหนึ่ง
ภูกระโลน
อ้าวภูกระโล้นเนาะโอ้
คน สีเขียว
ครับ
มันอยู่ในถังอยู่ในถัง
อ่า นะครับ
ได้เลยไม่เป็นไรครับผมทานมาแล้วขอบคุณครับ
นักกีฬาสีเขียว
อันไหน
อ่าเดี๋ยวนะฮะ
ไหน เอฟซี
ยัง
มาจากช่องพี่ลอมก็มีนะครับเนี่ยบอกมาฮะขอบคุณขอบคุณ
เอางี้เอางี้ ผมขออนุญาต ให้นักกีฬาสีแดงนะครับ
ถ้ายังไงไปทาน
นะ มายืนรวมกันให้หมดทั้งตัวจริงตัวสำรองเพราะว่าเราเปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลา
ได้เลยครับ ได้เลย ขอบคุณครับเออขอบคุณครับ
นะครับ
อันนั้นนะภูเหล็กไฟ
นะใครที่ตั้งกล้องแล้วนะครับ
อ๋อ
อันนี้นะที่
เชิญเข้าประจำที่พี่หนูนาเชิญครับเชิญเลยเราจะได้รู้ว่านี่
ที่ดินผู้ใหญ่นิ่ม
อันนี้เป็นที่ดินที่นาของใครครับอันนี้
คือผู้ที่จะร่วมแข่งขันกิจกรรมนะครับวอลเลย์บอลนะในกีฬา
ผู้ใหญ่นิ่ม
โอ้ของผู้ใหญ่นิ่ม
ยูทูบเบอร์กกอกครั้งที่หนึ่งนะครับจะได้ถ่ายรูปรวมมามามานะครับมาสีแดงพร้อมไหมสีแดง
โจะโจะโจะ เขาบอกโจะจกจอก
สู้ไม่สู้
พร้อม
สีแดงสู้ไหม
โจะ
เอา
เอายังไงอะทีนี้
เดี๋ยว ใครจะขอถามว่ากรรมการก็มีสีแดงอยู่วะ
อะไรนะฮะ
กรรมการอยู่สีแดงมั้งไหมสักคน
กรรมการอยู่สีเป็นกลางครับผม
บ่ได้เห็นสี
สีแดงตีลงเป่า
นะครับผม
สีแดงตีลงเป่า
ผมอยู่
สีแดงตีลงเป่า สีแดงตีออกเป่า ถูกต้องไม่จับมือ โอเค
แน่ขี้โกง
อ่าเดี๋ยวรวมรวมมัดรวมมัดรวมนะครับมัดรวม
ผมอยู่ฝั่งสีเขียวครับ
โอเคสีเขียวสู้ไม่สู้ สีเขียวสู้ไม่สู้ นี่พลังสีเขียวนี่สุดยอดสีเขียวเหนียวซับนำทีมโดย แม่ออฟกกอกกับทีมงานนะครับ
สีแดงแล้วนำทีมโดย
สีแดงนำทีมโดย
ปอเป่ากก
พ่อเปากกอกไม่ยอม
ไม่ใช่ขออีกทีอีกทีหนึ่งเมื่อกี้นี้มันไม่ พอเป่าพอเป่า ไม่
ทำไมเสียงผู้นำเราค่อยลง
ผู้นำบอกว่าโดนล้วงกลยุทธ์ตอนตีสาม นะฮะอ่าโอเคถ่ายภาพครับถ่ายภาพถ่ายภาพ นะกดพัวพัวพัวเลยใครไลฟ์สดอยู่กดพัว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 กล้องใครว่างกดพัวพัวเลยครับผม กดเลยกดเลยนะครับกล้องใครว่างกดเลยกดเลย
นะครับตอนตีสามนี่มันมีอะไรดีเนาะ
กล้องใครว่างกดเลยฮะกล้องใครว่างกดเลย กดเลยครับกดเลยขอบคุณครับขอบคุณครับก่อนทำการแข่งขัน
อ่ะ
ถ่ายรูปรวม นะฮะใครตั้งกล้องไว้ตั้งแล้ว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 
ครับ
เข้ามา โอเคนะครับ อ่าป้ายลงสนาม อ่าเดี๋ยวลงไปสนามก่อนแล้วก็จะให้ตัวแทนมาเป่ายิงสุบ
อ่ะผมอยู่สีเขียว ผมอยู่สีเขียว
วันเล่เฮ้าอยู่ใส่ ลูกวันเล่เฮ้าดิ
สีแดงนะเข้าใจกันหรือยัง นั่นนะไอ้ชิดปักแป้นะ
บอบออยู่ใกล้เดี๋ยวกล้องแตก เอฟ ซี อยู่ใกล้ไม่ได้
มีใครซ้อมวอลเล่แล้วเห็นลูกไหมครับ
ชิดปักแป้ชิดปักแป้
ลูกวอลเล่หาย
แม้วันนั้นเขียนมาซ่อมกันจังเลย
โอ้ยหน่อยแห้งหายยาก อ่ามามาเสียงแดนก่อนเสียงแดนเสียงแดน ขออนุญาตเสียงแดนเป่ายิงสุบนะครับใครใครชนะได้เลือก อะไรนะอ๋อเดี๋ยวดึงให้ครับเดี๋ยวดึงให้ไม่เป็นไรนะครับ หนึ่งสองสามฟึบเออพ่อเรียกแดนหรือเรียกเสิร์ฟเรียกแดนหรือเรียกเสิร์ฟเรียกเสิร์ฟอ่าโอเค
เออ อ่าเลือกเสิร์ฟนะครับเตรียมจานเตรียมถาดไว้แล้วด้วย
นะ อ่าสีเขียวเลือกแดนสีเขียวเลือกแดนทางผูน
เริ่มแข่ง
นะครับเขาใหญ่เลือกเสิร์ฟ
ขออยู่ในร่มก่อนวะสั้น <laughs> เป็นจังไดบะเด
โอ้ย เอฟ ซี
เอ่อมีใครเห็นลูกวอลเล่ผมบอกครับผมอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เริ่มแข่ง
ไปเปิดลมมานะไปเปิดลมมาเช็คลมหน่อยแล้วแข็งปะมันแข็งเกินไปวะเจาะเจาะไปเจาะแล้วโอเคเอามาเช็คนะ
พี่ดีกว่า
แข็งทุกวัน
แข็งเป็นก้อนหินเลย
ใช่ครับ
เอาออกอีกอ่าอ่านักกีฬาครับ
เริ่มลงสนาม
อ้าวเขาถามว่าแข็งหรือเปล่า
นักกีฬา นักกีฬายืดเส้นยืดสายครับนักกีฬายืดเส้นยืดสายขอตัวแทนหนึ่งคน
ป้าจำลองก็ยังสวยเหมือนเดิม
อ่าตัวแทนหนึ่งคนพาพายืดเส้นยืดสายหน่อยอ่ายืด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 อ่านักกีฬาทุกท่านครับนะมองตัวอย่างอ้าวยืดยืดกางแขนออกกางแขนออกครับกางแขนออกเอาถ่ายอย่างก่อน
ยอดมนุษย์อุลตร้าแมน
ท่ายอดมนุษย์อุลตร้าแมนนะครับอ่าบิด
ไปสองเลยสู้
บิดขวาอืดบิดขวาไปครับทุกท่านทุกท่านครับทุกท่านยืดเส้นยืดเส้นตามผู้นำด้วย
โอเค ได้แล้ว ดูเบิ่งอ้อดู
นะยืดเส้นตามผู้นำเพื่อป้องกันการบาดเจ็บนะครับของกล้ามเนื้ออ่ายกแขนอ่า
อือ
อ่ายกไกลๆเพื่อนนะครับผมยกไกลๆเพื่อนนะเพราะว่าเราอยู่กันทั้งวันแล้ว
นะฮะ
นะครับอ่าก้มลงอ่าก้มล
นะครับจะแพ้ก็ตอนนี้นะฮะเอ
ง ก้มลงฮะก้มลงอ่าขึ้นมาช้าๆนะครับอ่าก้มลงอีกครั้งหนึ่ง
อ
มดแนนมดแนน
ช้าๆครับผมยืด
มดแนนด้วยเออ
ยืดยืดครับให้กล้ามเนื้อมันยืดเราจะได้ไม่เจ็บนะครับ
นี่มดแนน
นะครับจะได้ประยอก
อ่าขึ้นไปอ่าโอเค
มดแนนนะเด้อนี่มดแนนนะคะเนี่ย
ตอนตีสามก็หยอกไปทีนึงแล้ว
อ่าทีนี้เดี๋ยวจะให้ warm warm เน็ตนะครับ warm เน็ตเขาเอื้น warm เน็ตว่าสั่น
ขอลงไลฟ์ก่อนแค่นี้นะคะ
ก็เอาตีลูกบัลเล่ตีไปตีมาทำไมเรื่องเอื้น warm เน็ตก็ไม่เข้าใจ
โอ้ขอจบคลิปไม่ใช่ลงไลฟ์พูดผิดเพราะมันเมื่อยหลายตากแดดค่ะพี่น้องขอโทษที่ถ้าว่าผิดว่าถูก
นะครับ นะลูกเรายังไม่พร้อมอ่ะ warm ขา warm ขา นักกีฬาครับทุกท่านนักกีฬาหันหน้ามาครับ
ขอลงคลิปแค่นี้นะคะ
หันหน้ามายกยกยกขาขึ้นครับ
จบคลิปแค่นี้ค่ะ อย่าลืมเข้าไปดูย้อนหลังให้คุณยายคนโก้ด้วยนะจ๊ะ
ยกขาขึ้นดึงดึงไปข้างหลังดึงไปข้างหลัง นะครับดึงไปข้างหลัง